วันนี้เกาะบันเทิงจะพาเพื่อนๆมาเช็คดวงงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันต่อค่ะ มาดูกันว่าราศีไหนจะปังสุดๆกันบ้าง ราศีตุล สิบแปด ตุลาคมถึง สิบหก พฤศจิกายน เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงและแก้ไข และมีเรื่องให้วุ่นวาย จงใจเย็นและมีสติ ปีนี้ชีวิตสังคมคุณจะขยายขึ้น เกณฑ์การลงทุนดี หลังเมษายนไปแล้วน่าจะมีข่าวดี การเงินจะเหนื่อยหน่อยเพราะเป็นเสาหลักหารายได้ ต้องรับผิดชอบหลายอย่าง แต่ความรักแฮปปี้ คนโสดมีโอกาสเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ สุขภาพกายไม่น่าห่วงแต่ใจนี่สิ อย่าไปจิตตก จงเข้มแข็งและสู้ต่อไป พยายามพักผ่อนให้มาก และหาวิธีผ่อนคลายความเครียด ราศีพิจิก สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม งานเด่นมากในเรื่องของการค้าขายออนไลน์ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติจะก้าวหน้า แต่อย่าไปยุ่งกับธุรกิจสีเทา มีเกณฑ์จะขึ้นโรงขึ้นศาล การงานรุ่งมาก สาม เดือนแรกของต้นปี ด้านการเงินอย่าเพิ่งลงทุนอะไร ให้ออมเงินไว้ เน้นธุรกิจที่มีอยู่ แต่การเงินปีนี้คือดีแน่นอน ด้านความรักจะมีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มีโอกาสได้คบหากับคนต่างเชื้อชาติต่างวัย ต้องจูนกันให้ลงตัวแล้วจะรุ่ง ด้านสุขภาพป่วยกันตั้งแต่ต้นปี รีบรักษาให้หายหมั่นทำบุญเสริมดวง ราศีธนู สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม ปีนี้คือปีของชาวธนู ดวงมั่งคั่ง ราศีจับมาก มีดวงได้เริ่มงานใหม่ หรือหากเป็นงานเดิมก็จะมีความสุขใจในการทำงานเพิ่มมากขึ้น หากอยากลองลงทุนทำธุรกิจ ปีนี้คือปีที่ดีที่สุด ลุยเลยด้านความรักอะไรที่มันไม่ดีปล่อยมันไป เริ่มนับหนึ่งใหม่อย่างแฮปปี้ มีโอกาสเจอตัวจริงที่ใช่ หรือคนมีแฟน มีโอกาสได้เข้าสู่ประตูวิวาห์ ด้านสุขภาพจะดีขึ้น แต่ต้องหมั่นดูแลตัวเองเสมอ ราศีมังกร สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรให้เตรียมตัวเหนื่อยกับงานไว้ได้เลยปีนี้ แต่ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะมีงานใหญ่ ตำแหน่งใหญ่รอคุณอยู่ ความวุ่นวายจะเข้ามาตั้งแต่ต้นปีกันเลย การเงินถือว่าดี มีเกณฑ์ได้ปลดหนี้ ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อคอนโด ด้านความรัก คนโสดได้ลงคาน คนมีคู่มีเกณฑ์ได้สมาชิกใหม่ แต่สุขภาพให้ระวังความอ้วนจะถามหา ดูแลสุขภาพกันนิดนึง ราศีกุม สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม เป็นราศีดวงดีที่สุดประจำปีนี้ ปังทุกเรื่อง ทั้งเรื่องงาน เงิน ความรัก และสุขภาพ มีเกณฑ์ดีหมด สาม เดือนแรกของปีจะยังทรงๆ แต่หลังจากนั้นคืออะไรก็มาฉุดไม่อยู่ การงานจะได้รับการสนับสนุน เกื้อหนุน การเงินหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง มีแววปลดหนี้อย่างค่อยเป็นค่อยไป และจะมีเงินเก็บแบบเหลือๆ แต่อย่าหลงระเริงช็อปจนหมดตัวซะก่อน ด้านความรักชาวราศีกุมเนื้อหอม มีโอกาสเริ่มต้นรักครั้งใหม่ คนมีคู่มีโอกาสได้แต่งงาน ด้านสุขภาพอาการเจ็บป่วยต่างๆก็ดีขึ้นเป็นลำดับ ราศีมีน สิบห้า มีนาคมถึง สิบสาม เมษายน ดวงการเงินพุ่งแรง ปีนี้จะมีผู้ใหญ่คอยเกื้อหนุน ดวงการงานครึ่งปีแรกดีมาก ครึ่งปีหลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ ที่เกี่ยวกับเบื้องหลังที่ไม่ถนัดมากนักมาให้ทำ เรียกว่าเป็นปีที่หาเงินได้คล่องมาก ปัญหาหนี้สินจะหมดไป ดวงการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ด้านความรัก คนโสดอาจยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดี ต้องปรับตัวกันเยอะด้านสุขภาพตัวเองไม่น่าเป็นห่วง แต่สุขภาพญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ถ้าเพื่อนๆชอบติดตามข่าวสารบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ